ชีวิตผมถ้าไม่ได้ทำอินดีนี่จะเป็นยังไงหรอมันไม่ใช่แค่ทางเลือกอินดีมันคือทางรอดสำหรับผม
รถคันนี้ก็คงไม่จะไม่ใช่ของผมอีกต่อไป
ก็จะอยู่ในทะเลนะครับเพราะผมเป็น dive master นะครับ
จะยังมีหนี้มีสินอยู่นะครับชีวิตผมก็จะค่อนข้างที่จะเครียดนะครับ
มีหนี้สินมากมายนะครับเอาเงินในอนาคตมาใช้แล้วนะครับ
สิ้นหวังท้อแท้ เพราะว่าคุณภรรยามีหนี้
บ้าไบโพล่าโรคซึมเศร้าแน่นอนค่ะ
แม่คิดบัญชีอยู่ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ารถแล้วก็หนี้เยอะแยะมากมายเลยแม่ยังทำให้เสร็จเลยพีท
ไม่มีคุณค่าเพราะว่าเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้ตัวด้วยตัวเองนะคะ
ย่ำอยู่กับที่นะคะไม่ก้าวกระโดดนะคะ
เครียดค่ะเงินไม่พอใช้ไหนจะต้องดูแลพ่อแม่อีก
แอลก็ต้องเป็นพนักงานประจำและทำงานประจำไปเรื่อยๆซึ่งไม่รู้ว่าต้องทำถึงเมื่อไหร่
ผมก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อไปขายผักช่วยครอบครัว
ต้องทำงานประจำต่อไปแบบนี้โดยที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเลยนะครับ
ต้องทำงานต้องทำงานแล้วก็ต้องทำงานชีวิตก็คงจะเหี่ยวเฉาไม่มีโอกาสได้เป็นมนุษย์เงินล้าน
เข้างานแปดโมงนะคะกินอาหารในรถด้วยนะ
ก็คงจะต้องเป็นหนี้เหมือนเดิม ทำงานมาสิบสี่ปีใช้ชีวิตมาเหมือนเดิมถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็คงจะต้องเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิม
ค่ะเหมยอินดี้มาจากประเทศเวียดนามนะชีวิตที่ต้องทำงาน สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงเหมือนเหมยมาก่อนนะคะ
ไม่มี พี อาร์ สาวสวยแบบเกรซอินดีม
ได้ทำงานหนักต่อไปครับเพราะว่าผมมีแค่ช่องทางเดียวในการสร้างชีวิต
ค่าบ้านค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตค่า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 
บางเดือนตังชนเดือนนะคะไม่ถึงเดือนก็ก็มีนะคะ
เงินเดือนของผมในแต่ละเดือนมันไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว
หาจับป่าน้ำทงน้ำทาหากินไปมือๆหน้าแรงแบบนี้จะสิเพศหยัง
กลับไปจนค่ะซึ่งความจนมันน่ากลัวมากๆเลยนะคะ
จะมีหนี้สินก็ต้องทำงานหนักเหมือนเดิมตื่นเช้าไปทำงานเหมือนเดิม
มีบ้านหมดบ้านมีรถหมดรถ
ชีวิตไม่อิสระเลยนะคะมีหนี้สิคะหนี้รายเดือนแต่ละเดือนนะ
เวลาเจ็บป่วยยามป่วยยามไข้เราก็ไม่มีเงินสำรองเลยค่ะ
ไม่รู้จะตอบคำถามเจ้าหนี้ว่ายังไงเพราะเจ้าหนี้ถามตลอดว่าจะใช้เมื่อไหร่จะใช้คืนยังไงจะเอาเงินที่ไหนมาใช้คืน
จะไม่มีรายได้เสริมที่สามารถทำงานคู่กับงานประจำได้
ทำงานมาหกปีถามว่าตอบโจทย์ชีวิตได้ไหมตอบคำเดียวเลยว่าไม่ค่ะ
ต้องคอยบอกพ่อกับแม่มีใครมาถามหาแหม่มนะก็บอกว่าไม่อยู่แล้วกัน
คือเราไม่มีเป้าหมายในการเก็บเงินเพราะว่าเราแค่คิดคำนึงว่าวันนี้เราจะกินอะไรพรุ่งนี้เราจะกินอะไร
การทำงานอ่ะมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ไปทั้งหมดนะคะ
หมิวคงท้อแท้สิ้นหวังและหมดหนทางเพราะเราต้องดูแลลูกๆ
เงินเดือนออกจ่ายบัตรจ่ายค่างวดแล้วก็ต้องถอนบัตรออกมาใช้ใหม่
ชื่อนาเดอร์จากสปป.ลาวชีวิตจะเป็นหนี้คือเก่าหรืออาจจะเพิ่มขึ้นกว่าเก่า
เช้าชามเย็นชามไปทำงานตอนเช้า กลับมาบ้านนอนพักนะคะ ที่ทับถมหนี้สินอยู่ตลอดเวลา
กินนอนตื่นไปทำงาน
กินนอนตื่นไปทำงานบ้านโรงพยาบาลบ้านโรงพยาบาลอย่างนี้นะคะ
หนี้ก็ยังเท่าเดิม
ไม่รู้ว่าเราจะปลดหนี้ได้ในตอนไหนครับผม
ทำงานร้านอาหารค่ะอยู่จังหวัดชลบุรีทำมานานแล้วค่ะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะ
ทำงานเป็นกรรมกรหรือร้านอาหารหรืองานทั่วไปรับรายได้ก็ประมาณสามร้อยบาทต่อวัน
แทนที่หนี้สินเราจะค่อยๆลดลงใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่เลยมันกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแย่ลงนะครับ
ก็คงจะต้องนอนอยู่บ้านนะคะก็ขอตังค์พ่อตังค์แม่อยู่แน่เลยไม่งั้นก็ต้องทำงานประจำไม่โอเคเลยอ่ะ
ค่าหนี้รายวันอีกจิปาถะเลยมันน่าเบื่อมากอ่ะไม่มีความหวังไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรเลยอ่ะ
สปป.ลาวนะครับในการที่ผมเป็นเจ้าของกิจการทุกวันนี้ไม่รู้ว่าวันไหนที่เราจะหยุดทำได้เพราะว่าเนื่องจากรายได้เนี่ยไม่พอกับรายจ่ายครับ
ทำงานที่ตัวเองรักที่ตัวเองถนัดทำให้คนอื่นๆประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วคุณต้องการอะไร
ปอเป็นแม่บ้านนะคะไม่ได้ทำงานประจำรายได้ของครอบครัวส่วนใหญ่ก็มาจากสามีอะค่ะ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะมาปลดหนี้ให้พ่อกับแม่ได้
ขาดรายได้ขาดเงินทุนสำรองที่เราต้องการ
ทำแต่งานแต่งานแต่งานเก็บเงินเอาไว้จ่ายหนี้โอ้เซ็งเครียดใครเป็นแบบนี้บ้างนะคงต้องนอนตีนไก่หน้าผากแบบนี้โอ้
ชีวิตในวันนี้คงไม่มีหลักประกันปลดหนี้ให้ชีวิตฉัน
ผมก็จะไม่รู้ว่าในโลกนี้ยังมีธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ
ไม่ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆไม่ได้เจอเพื่อนดีๆ
ก็มีหนี้สิคะปวดมันล้าวไปที่หัวใจนะคะการเป็นหนี้